สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เมเดย์ สตอรี่ นะคะ
Mayday Story นะครับ เมื่อวานมีของมาส่งนะฮะเป็น
สองกล่องเอาอีกกล่องหนึ่งมาด้วย
สองกล่องเดี๋ยวผมขนมาให้ดู
เดี๋ยวผู้ใหญ่ใจดีจะ
ตกใจนะฮะ
ตกใจว่าเอาของมาไม่หมดไว้
มาเด็กๆมา present หน่อยเร็ว
อ่ะ
เมื่อวานมีของมาส่งนะฮะเป็นของที่ คุณแม่เพื่อนบอกว่าปลูกแล้วทำอะไรก็จะได้ ง่ายๆ กล้วยๆนะฮะ
กล้วยจะโตทันแฝดกินกินกล้วยไหมหกเดือน
เป็นกล้วยพันธุ์สุโขทัยซึ่ง เดี๋ยวผมอ่านข้อมูลแป๊บหนึ่งมาจาก เป็นกลุ่มอนุรักษ์พันธุ์กล้วยนะฮะ ซึ่งเขารวบรวมกล้วยน้ำว้าไว้สามสิบตัวอย่าง
อืม อืม
แต่ว่ากล้วยที่ส่งมาเนี่ยจะมีลักษณะเด่นคือ หนึ่งหวี หนึ่งต้นไม่ต่ำกว่าเจ็ดหวี
อืม
หนึ่งต้นไม่ต่ำกว่าเจ็ดหวีนะฮะเป็นของพันธุ์สุโขทัย แล้วก็ลักษณะแต่ละเครือเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสิบหกกิโล น้ำว้าจะเป็นกล้วยน้ำว้าแบบมะลิอ่อนๆนะฮะมะลิอ่อนๆแล้วก็ มีคุณค่าทางโภชนากรรมสูง มีสีเนื้อแน่น สีขาวนวลถึงเหลืองรสชาติหวาน อืม ต้องขอบคุณแม่ทิพย์มากนะครับ ที่ส่งมาให้เดี๋ยวจะลองแกะดูเนาะ ว่าเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่าส่งมาทั้งหมด ยี่สิบต้น
โอ้
ส่งมายี่สิบต้นผม ตอนแรกผมเห็นผมเลือกประมาณกล่องละ สามสี่ ต้นนะแต่สรุปว่า
อืม
กล่องละสิบต้น เดี๋ยวจะดูว่าข้างในเป็นยังไง
อืม ปากแปรสบายมากเลย
ไปนอนสบาย
เสียงรถจะดังหน่อยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเขากลับบ้าน เป็นช่วงที่เขาเลิกงานกันนะคะ
นี่โอ้นี่
ดูนู่น เออไปนู่น
นี่นะฮะ
โอ้ มาทั้งต้นแบบนี้เลยเหรอ
ไม่ ไม่น่าเชื่อ ว่าเดี๋ยวนี้เขาส่งกันอย่างนี้แล้ว ตั้งแต่มาเป็น YouTube นี่แหละก็เห็นเพิ่งเห็นว่าเขาส่งต้นมงต้นไม้ผ่านไปรษณีย์ได้อย่างนี้แหละ นี่ฮะ รออีกประมาณแปดเดือน ได้เห็นผลแน่นอนนะฮะ
อืม
เด็กๆมาถ่ายรูปถ่ายรูปกับกล้วยหน่อย ปากแปรมาเร็ว
อ่าผู้ที่ชอบกินกล้วยและขโมยกล้วยกินบ่อยๆ
เอาเอาไปปลูกเองนะ
ไปปลูกเองไปขุด
ปากแปร ไปปลูกเองเลย
ไปขุดหลุมเองด้วยนะ
ชีต้าไปปลูกเองเลยเนี่ยอืมนี่ นี่นี่จะได้โตเร็วๆ
เนี่ยเมย์จำได้เวลาตอนที่อยู่จำปาดงอ่ะเมย์วางกล้วยไว้ที่โต๊ะแต่ว่ามันย้อยลงมาตรงพื้นเมย์ก็งงว่าเอ๊ะทำไมกล้วยมันหายไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอย่าอย่าอย่า
อ่า อุ้ย
อย่าเป็นราก เมย์ก็ว่าทำไมกล้วยอะหายไปเรื่อยๆก็เลยแอบมาดูก็คือสามแสบเนี่ยกินกล้วยที่เมย์เมย์วางแล้วมันย้อยลงมาตรงพื้นนะ
กล้วยก็จะกิน มันคงมีกลิ่นอะไรบางอย่าง ก็ขอมอบต้นกล้วยนี้ให้กับชีต้าคนละกล่องนะฮะชูก้าบอกไม่ไม่ไม่ปลูก อ่ะชีต้ามารับมอบเอาไปปลูกเองนะ
เอาไปปลูกคนละต้นเลย
เออคนละต้นคนละต้นอ้าว เอาอะไรมาให้เนี่ยอันนี้มันไม่ใช่กล้วย เออ
อ๋อจะให้เล่น
อ่าอ่า
อย่ามัน ไปละ ไปละ
เอาละ โอเคก็เดี๋ยวจะไปปรับพื้นที่แล้วก็ เอาไปปลูกนะครับ ตรงบริเวณที่ผม น่าจะมีคลิปในคลิปนี้แหละว่าบริเวณไหน เพราะเดี๋ยวจะไฟมีแล้วเดี๋ยวปั๊มน้ำไปวางแล้วก็รดน้ำได้สะดวก ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณป้าทิพย์นะคะ หอมแก้มจุบุ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเดย์ สตอรี่ นะครับมาอัปเดต ศาลาพระพุทธเมตตานะว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ พี่ทุยเมื่อวาน ทำ ในส่วนของบันไดนะฮะทำในส่วนของบันได เมื่อวานก็เสร็จแล้วแล้วก็เทไปแล้วเสริมเหล็กด้วยนะฮะ เอฟ ซี ความสูงก็จะขั้นละสิบสามเซนพี่ทุยบอกเมื่อวานเนี่ย แล้วก็สามขั้นก็ตกอยู่ประมาณ สามสิบเก้าเซนเลขดีนะฮะเลขดีไม่ได้บอกเลย ก็ พอพอเหมาะพอเจาะ แล้วก็จะมีพื้นที่ด้านข้างเหลือไว้อยู่นะฮะเผื่อไว้วางกระถงกระถาง อันที่สองก็คือวันนี้สงสัยเพิ่งเพิ่งทำนะฮะ เอฟ ซี ก็คือในส่วนของ อ ตัวแท่นพระข้างบนเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดีกว่า เดี๋ยวเรามาเดินดูใกล้ๆว่าแกะแบบออกแล้วออกแล้วเป็นยังไงนะฮะ นี่อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้า เป็นด้านหน้าใน เอฟ ซี เป็นด้านหน้า ความสูงสิบสามเซนสเต็ปขึ้นมา ถือว่าไม่ ไม่ไม่ยกก้าวสูงจนเกินไปนะฮะ พอเดินขึ้นมาปุ๊บก็มีพื้นที่วะพื้นที่ว่างๆข้างๆนะฮะ มี เอฟ ซี ส่งข้อความเข้ามาเหมือนกันว่าพี่เน่ง จะทำเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่มี หลังคาไม่มีอะไร ที่ตอนแรกไม่ได้ทำหลังคาเพราะว่าเพิ่นเป็นหินนะฮะก็เลยโชว์หิน แต่มาที่นี่ก็เลยคิดว่าอ่ะลองเปลี่ยนแนวสักหน่อย ว่าเป็นแบบให้มีหลังคาข้างบนนะฮะ ก็ก็ลองเปลี่ยนดู รอบนี้น่าจะคงทนถาวรอีกนาน เอฟ ซี ไปไปเลยแหละ ซีถามว่าจะมีพื้นที่วางพวก ธูปเทียนอะไรไหมเพราะแบบเดิมน่ะจะโดนตากฝนตากแดดนะฮะทีนี้เรามีหลังคาแล้วเราก็วางข้างในได้ แท่นพระของท่าน ความสูงก็จะประมาณเมตรหนึ่งนะ เอฟ ซี สูงขึ้นมาตัวนี้หรือเมตรกว่านี่แหละ เมตรกว่าเท่ากับเอวผมนะ เอวผม สูงอยู่นะฮะ แล้วก็พอเทเสร็จ ตัวฐานพระท่านก็จะสูงขึ้นมาอีก องค์พระก็จะอยู่สูงนะฮะ ผมว่าน่าจะลงตัวอยู่ เรื่องการรับน้ำหนักอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าไม่ค่อยน่าจะมีปัญหาเพราะว่า แค่ ตัวโครงเหล็กนี่ก็เหล็กเหล็กหนาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมีแผ่นปูน แผ่นปูนวาง วางเสร็จแล้วท่านก็วางตรงตรงกลางนะฮะ โอเค ถือว่า มีพื้นที่ด้านข้างเยอะอยู่นะฮะ เอฟ ซี พื้นที่ด้านข้างเยอะอยู่แล้วก็ เมื่อวานมี พัสดุเข้ามาส่งกล้วยด้วย เป็นกล้วยที่พิษณุโลกนะฮะแม่ทิพย์ส่งมา ส่งมาบอกว่าให้เอามาปลูกนะฮะ ก็คิดว่าเดี๋ยววันนี้จะให้พ่อ เอ่อ มาดูพื้นที่ แล้วก็ปรับพื้นที่นิดๆหน่อยๆน่าจะปลูกเป็นบริเวณด้านหลังใน เอฟ ซี ตรงตรงแนวของ เอ่อสวนฝั่งนั้น แนวของที่ดินฝั่งนู้นนะ เอฟ ซี มันก็จะมี คลองน้ำอยู่ตรงนั้นเป็นคลองนะฮะ โอ้มาตรงนี้เย็นหน่อย เมื่อกี้ถึงแม้ว่าเป็นหน้าหนาวมันก็จะร้อนตรง มาตรงนี้ใต้ต้นไผ่นี่เย็น ก็คิดว่าเดี๋ยว จะปลูกต้นกล้วยตรงแนวนี้นะฮะ ไฟเราก็มีแล้ว ปั๊มน้ำเราก็มีนะฮะเราก็มีแล้วเดี๋ยวมีแค่มาติดตั้ง แล้วก็รดนงรดน้ำอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวผมผมเอารถไถมามาปรับ ตัดหญ้าแล้วก็มาปรับ ให้เป็นสวนกล้วย บรรยากาศมันดีมาก เอฟ ซี คือ ตอนเย็นๆอ่ะน่ามานั่งเล่นมากเลย น้ำก็นิ่งเขียวดีมากเลยอ่ะ บรรยากาศดีมาก ชอบนะฮะชอบ ผมยังคิดเลยอันนี้คิดเล่นๆนะ เอฟ ซี ว่า ถ้าหากว่า มันมีถนนเลียบคลองเนาะ มีถนนเลียบคลอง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 เนี่ย ตรงนี้เนี่ยมัน คิดถึงพวกนึกถึงอันนี้นึกถึงเล่นๆนะ เอฟ ซี มันเป็นไปไม่ได้หรอกเป็นพวกตลาดตลาดริมน้ำอะไรเงี้ยมีก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวริมน้ำมาขายอะไรเงี้ย ให้ ให้นักท่องเที่ยวกิน ช่วงเที่ยงๆเขาน่าจะชอบนะฮะ ช่วงเที่ยงๆกินข้าวริมริมริมคลอง อันนี้คิดเล่นๆนะ เอฟ ซี แบบว่า